อนุโมทนาบุญนะจ๊ะ บุญกฐินแรงมาก โอ้โห แรงเร็วนะคะ fast 8 fast 9 fast 10แล้วจ้ะวันนี้จ้ะ <laughs> หนูอยากเปิดดวงค่ะครู พี่ชนธิดา พลาดไม่ได้เลยวันที่ 29 นะคะ วันที่ 29 กันยา จุดเทียนเสริมดวงชะตาบูชาโชคแบบล้านนาวันที่ 29 กันยานี้นะคะ สายมูไม่ควรพลาดเลยนะ สายมูไม่ควรพลาดเลยนะ วันนี้ครูโพสต์ให้หลายคนมากๆนะคะ เงินแสนหล่นทับนะ ตั้งแต่พี่แป๋วพี่แอ๋วนะ
พี่แปม
พี่แปม
แป้มพี่แป้ม
<laughs> คนที่ยืนข้างครูตอนถวายข้าวสารน่ะ แล้วถัดไปอีกคนหนึ่งนะคะ ทุกคนไปดูได้ คือแบบโอ้โห โคตรปังเลย โคตรปังเลยนะคะ เงินแสนหล่นทับนะจ๊ะ พี่สีก็โอ้โห นะดิวงานกับผู้ใหญ่ไว้ได้ ได้งานใหญ่นะคะ โอ้โห งานยักษ์เลยทีนี้เงินล้านหล่นทับไปเรียบร้อยนะคะ โอ้โห โคตรปลื้มใจเลย ปลื้มใจมากๆเลยนะคะ พี่ประคินมาหรือยังเนาะ2ตัวบน2ตัวล่างนะคะ <laughs> 3ตัวแตกกันเลยทีเดียว <laughs> โอ้ยปลื้มปลื้มปลื้มนะคะ ปลื้มในบุญนะคะ สายมูไม่ควรพลาดเลยนะคะสำหรับใครที่แม้มาทางนี้แล้วนะ มูมาเยอะแล้วนะคะทำมาหลายอย่างมากๆเลยนะ อยากเปิดดวงค่ะ จัดให้ถึงฝั่งฝันและไปให้เหนือกว่าที่เราฝันเอาไว้นะคะ ทางเดนมาร์กทั้งลมทั้งฝนนะคะ กิ่งไม้หักขวางถนนเลย โอ้โห ทำไมที่นู่นพายุแรงจังเลยพี่เมย์ ขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ เปิดได้ที่ไหนทักไลน์หน้าปกครูอ้วนได้เลยค่ะ ตอนนี้จิ้มหน้าปกได้เลยนะคะ ทักไลน์ได้